มันพอหูยินบ่ตอนนี้ทาง หูยินบ่ผู้อยู่สุดท้ายทางลำโพงนะ <laughs> สำหรับข้อวัตรปฏิบัติทางจิตของภิกษุสงฆ์พวกเฮา ที่เฮาไปบิณฑบาตเฮาก็ทรงฌานของเฮาอยู่แล้ว ทรงฌาน ทำจิตหนึ่งให้เพ่งอยู่ เกิดอารมณ์เป็นกุศลละอกุศลออกทั้งเบิดอยู่แล้ว จังว่าเป็นการทรงฌานเป็นการเจริญฌาน บุญมันก็เกิดขึ้นของมันเองบุญกับปัญญาอันเดียวกันนั่นแหละ ทีนี้หลังจากเข้ามา รับบาตรบัดนี้เรียกว่ารับบาตรตัวนี้ <coughs> ในขณะที่เฮาเอาผ้าปิดบาตรไว้แล้วจังซี่ หรือสินั่งฟังธรรมอยู่ตอนนี้ก็สร้าง ก็ต้องทรงอารมณ์เป็นกุศลคือเก่าทรงฌานคือเก่า โดยการ มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก แล้วก็สิ่งที่เฮา ถือเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานบ่ห่างจากฌาน ลมหายใจกับอาการปิติอันเกิดขึ้นจากอุณาโลมที่เกิดกลางระหว่างหน้าผากเฮาเอง ทีนี้ <coughs> หลังจากว่า ให้พรไปแล้วให้พรไปแล้ว จังสิให้ทุกคน เข้าทรงฌานบ่แม่นเข้าให้ทรงฌาน จับอาการปิติได้แล้ว <coughs> เมื่อจับอาการปิติ ให้นึกถึง ผลทานเนี่ย คือเรียกว่าอุทิศบุญที่เจ้าของมีที่เจ้าของเคยทำมาก่อนเนี่ย ผลทานบุญกุศลและกรรมดีที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้เนี่ยขออุทิศให้แด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี ในขณะที่เฮานึกตัวนี้ก็อย่าลืมว่าให้มีอุณาโลมเกิดขึ้นได้เด้ และให้มันเพ่งให้มันออกระหว่างนี้ <coughs> ต่อมา เฮาสิเอาของเฮาอุทิศก่อนอันที่สองก็คือว่าเฮาสิส่งบุญบัด ส่งบุญ ที่ เฮาไปรับบาตรมาหรือหลายๆคนที่ร่วมทานที่ร่วมบุญมา ทั้งเบิดนั่นแหละ เรียกว่าผลทาน ที่ท่านทั้งหลายเหล่าใดเนี่ยได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีของท่านเนี่ยที่มีมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ณสถานที่แห่งนี้เนี่ย จงมีแด่มารดาบิดาของท่านญาติของท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี นี่คือการทรงบุญทรงผลทรงทานอีหยัง ที่อุบาสกอุบาสิกาได้ร่วม เรียกว่าได้ร่วมมัน บุญกับพวกเฮามานะ คือร่วมของเขาเจ้าเลยร่วมมาเบิดเลยบ่ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดอยู่มาหม่องใดก็สร้างนี่ ผลทานที่ท่านทั้งหลายเหล่าใดเนี่ย ได้กระทำมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้ณสถานที่นี้ขอผลทานและบุญกุศลกรรมดีของท่านเนี่ยจงถึงแด่มารดาบิดาของท่านญาติของท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามี นี่คือการส่งบุญให้ หมู่เขาเจ้ามาร่วมทำบุญนำพวกเฮา ต่อมาบัดนี้ก็ อันที่สามนี่คือการแผ่เมตตา เรียกว่าแผ่เมตตาได้บัด เฮา ลำดับที่หนึ่งคือการอุทิศบุญของตัวเองอุทิศบุญกุศลกรรมดีที่เจ้าของมี ลำดับสองก็คือการ ส่งผลบุญทาน ที่ มีที่เขาเจ้ามาร่วมบุญกับพวกเฮา ลำดับสามคือการแผ่เมตตา เฮาเกิดความสงบเย็นภายในเฮาเองแล้วที่นี่ก็ ท่านทั้งหลายเหล่าใดที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยขอให้ได้ที่อยู่อาศัยตามชอบใจ โดยสัมมาทิฏฐินั่นแหละ ท่านทั้งหลายเหล่าใดที่ยังไม่มีเครื่องนุ่งห่มขอให้ได้เครื่องนุ่งห่มตลอดทั้งเครื่องประดับอาภรณ์ตามชอบใจ ท่านทั้งหลายเหล่าใดที่ยัง ไม่มีอาหารขอให้ได้อาหาร ตามชอบใจกัน ท่านทั้งหลายเหล่าใดที่เป็นโรคขอให้หายจากโรคถ้าที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ให้ขอให้มีความแข็งแรงยิ่งยิ่งสืบไป สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่าบรรดามีนี่ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะ หากท่านทั้งหลายจิตสุดท้ายตายแล้วขอให้ท่านจงถึงฝั่งที่สุดคือพระนิพพานเถิดนี่คือพวกเฮากะพยายามนึก สิ่งเหล่านี้นั่นแหละให้มันเป็นไป จื้อเอาไม้เด้อว่าซั่นก็ไปพากันจดเอาจำเอาบอกกันเอา ผู้ใดจำได้ก็บอกผู้จำบ่ได้นั่นแหละ หรือ คนเบิ่งในอันที่เขาเฮ็ดนี่แหละ ใน YouTube ที่เขาเฮ็ดนี่น่ะก็จดเอาล่ะ อันที่หนึ่งเฮาอุทิศบุญ เฮาอุทิศทานผลบุญกุศลกรรมดีที่เฮากระทำมาไว้แล้วไปซะก่อนแก่สรรพสัตว์ก่อน แม้นมารดาบิดาเฮาบ่เอ่ยมันก็ไปของมันอยู่แล้ว ญาติอันนี้หมายถึงว่าเฮาเฮ็ด เป็นการร่วมใหญ่หรือผู้ใดสิเน้นเฉพาะเจาะจงก็แล้วแต่ ให้เนื้อยะให้เนื้อยะเฮานี่เฮ็ดเป็นร่วมใหญ่อยู่แล้วบ่เลือกบุคคลบ่เจาะจงคน บ่ว่าแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องนี่เฮาบ่ได้เจาะจงแต่ว่ามันก็ไปคือเก่าของมันนั่นแหละ มันไปคือเก่า นี่สำหรับตัวเองสำหรับบุคคลที่บ่มั่นใจก็ออกซื่อเอาหรือ ออกรวมๆอย่างที่ว่านะมารดาบิดาของข้าพเจ้าก็ว่าไปญาติของข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกหมู่เหล่าบรรดามีเนี่ยก็ว่าไป สำหรับผู้บ่มั่นใจอันนี้มั่นใจล้านล้านเลยล้านเปอร์เซ็นต์ไปอีก ที่อุทิศไปเนี่ยนะ นี่คือหลักปฏิบัติของเฮาทางใจ ที่พวกเฮา หลังจากให้พรยถาสัพพีไปแล้ว ปิดบาทแล้ว หลังจากมันก็คือตั้งจิตให้มั่นคงดำรงสติให้มั่นอยู่ในลมหายใจหายใจเข้าออกรู้อาการปีติเกิดเมื่ออาการปีติเกิดขึ้นระหว่างหน้าผากได้แล้วก็ให้ อุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีของเจ้าของออกไป แด่หมู่สรรพสัตว์ อันที่สองมากก็คือว่าส่งบุญที่คนทั้งหลายที่มาร่วมทาน มาร่วมทำบุญกับสถานที่พวกเฮามื้อนี้อันที่สามคือแผ่เมตตานั่นเอง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ว่ามานี่ ถ้าเฮาบ่มีความสงบพอมันบ่ไปเด้ อย่าลืมว่ามันบ่ไปเด้อ บุญคือความสงบเย็นและทำให้ก่อเกิดเป็นประโยชน์บัดนี้จึงบอกว่าเจ้าของต้องได้รับ ความสงบเย็นก่อนจังสิเข้าใจมันจังสิไป ส่งดังทั้งที่เราร้อนส่งแค่คิดเอานี่บ่ไปเด้ มันต้องมีความรู้สึกที่ใจมันสงบแล้วใจสงบ แล้วก็ส่งอุทิศไปเพราะว่าเฮาอุทิศนี่ออกจากใจจากใจเด้เฮาบ่ได้ออกจากความคิดและหวังว่าเด้ เกิดจากความสงบแล้วมันก็เลยมีผลมาก นั่นแหละเฮ็ดอิหยังก็สำเร็จถ้าผู้ใดเฮ็ดจังซั่นเพราะว่าหมู่เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย พวกสัมภเวสีเปรตผีอย่างต่างๆรุกขเทวดาภูมิเทวดาจังซี่เขาได้รับเมื่อเขาได้รับแล้วเขาก็ส่งกระแสขึ้นหาเฮาเองนั่นแหละ นี่คือผลพลอยได้มันซื่อๆดอกเฮาบ่ได้หวังอยู่แล้วแนวจังซี่แต่ว่ามันก็มีของมัน อานิสงส์เรียกว่าอานิสงส์ นี่แหละตั้งว่าไอ้หมู่ ภิกษุสงฆ์เฮา ให้วางจิตแบบนี้เวลาเฮา หลังจากนั้นมาก็คือว่าพิจารณาอาหารบิณฑบาตสิพิจารณาโดยภาษาไทยก็ได้พิจารณาโดยภาษาที่ตัวเองเข้าใจก็ได้ เฮาสิกินอาหารบิณฑบาตนี่หรือกินอาหารนี่เป็นแค่ว่ายังอัตภาพให้เป็นไปเพื่อความอยู่ได้เพื่อความไม่เจ็บปวดหรือว่าเพื่อระงับเวทนานะ จังซี่ก็ได้ เพื่อเป็นไปแห่งการปฏิบัติธรรม ก็ว่าไป หรือสิเอาถ้านั่นบ่ได้กับปฏิสังขโยนิโสบิณฑปาตังก็ว่าไป นั่นแหละแล้วก็ส่งนิ่งๆอยู่บัดนี้ คือว่า เขาชั้นหนึ่งไอ้บ่แม่นเขาส่งหนึ่งส่งสองส่งสามไปเนี่ยสลับไปสลับมา พอสมควรแล้วเฮาจึงออกมาฉันจังซี่นะ บัดนี้แม้นตอนที่เฮาลงมือฉันนี่นะเฮาก็นึกในใจของเฮาอีกเด้ ผลทานตลอดทั้งบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขณะนี้ ขออุทิศให้แด่สัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กินเป็นอาหาร ตลอดได้ทำร้าย ทำให้ชีวิตตกหล่นและเสียหายที่มีมาแล้วในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอท่านทั้งหลายได้รับส่วนบุญแล้วจงมีความสุขเถิด เนี่ย นี่คือปกติที่เฮาเฮ็ดอยู่แล้วเฮาเฮ็ดจังซี่มาตลอด ตั้งแต่ว่าบวชเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วนั่นจังซี่เฮาเฮ็ดมาประจำประจำของเฮาแล้ว มันก็เลยชินแต่พวกเฮานั่นบ่ทันได้ชินก็พยายามฝึกเอา ฝึกหัดเอาเอง <coughs> แต่อย่าลืมว่าการที่สิ อุทิศบุญออกส่งบุญไปแผ่เมตตาออกจังซี่ เฮาต้องมีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่คือบุญคือความสงบเย็นที่เกิด ที่เฮารับของเฮาเองได้นั่นแหละ วิธีก็สอนกันอยู่แล้วคือการทรงฌานนี่เอง บุญกุศลมันเกิดเนี่ยบุญคือความสงบเย็นนี่ บ่ได้มีความกังวลโดยมีความเร่าร้อนบ่ได้เพ่งไปเจาะจงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งก็เลยเกิดเป็นบุญแล้วจึงอุทิศออกไป นี่คือปกติที่หมู่ ภิกษุสงฆ์พวกเฮาที่เฮ็ดจังซี่ ให้เริ่มต้นพากันเฮ็ดได้แล้วแล้วสิหลายๆอย่างที่เกิดความอัศจรรย์เองในตัวเองนั่นแหละ พยายามว่า คือเฮาบ่ทันได้บอกเลยทีเดียวแต่ว่าเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่าแต่ละคนสิมีความคิดแตกแขนงขึ้นมาเองบ่ ก็เลยบ่ทันปากเบิ่งเด้เบิ่งว่าแต่ละองค์แต่ละองค์นี่สิมีความคิด แตกแขนงขึ้นมาเอง โดยลำพังตัวเองเป็นบ่ปัญญาเกิดเองบ่หั่นนะ นั่นแหละจังว่าเฮา พยายาม ที่นี่เบิ่งแล้วก็บ่เกิดเองอะนะ เฮาก็เลยต้องแนะให้จังซี่นะเบิ่งแล้วมันบ่เกิดแหม สึงหลึงอยู่ไผก็เลยมีแต่สิกุมเอาอีหยังบุ มีแต่สิกุมสิเอานิพพานอย่างเดียวบ่มีแนวอื่นเป็นเครื่องประกอบ ตามธรรมดาแล้ว อย่าเคร่ง เอาเฉพาะว่าสิได้ ผลของนิพพานไปเลยเด้ เฮาต้องเฮ็ดเป็นกลางๆเป็นมัชฌิมา คือพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ล่ะเฮากำนก เนี่ยเฮาเอามือกำนกน้อย ถ้ากำแน่นเกินไปมันก็สิตายถ้ากำหลวมเกินไปมันก็สิบินหนีต้องกำพอดีพอดี คือการที่พวกเฮาปฏิบัติในการอานาปานสติของพวกเฮาเองแหละ ไม่เข้มจนเกินไปด้วยการคิดเอา มีแต่หวังมีแต่อยากกับอยากมันเครียด ไม่หย่อนจนเกินไปที่ว่าไม่กระทำไม่ระลึกรู้ลมหายใจนะก็มีมั่ง ที่นี่สิ่งที่เฮาเฮ็ดเป็นปกติของเฮาอยู่แล้วคือการทรงฌานโดยเอาอาการปิติ ที่มากขึ้นนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน <coughs> ถ้าอาการปีตินิ่มนวลมันเกิดขึ้นแล้วนะวิตก คือการระลึกรู้อยู่ในลมหายใจ วิจารประคองลมหายใจเอาไว้ปีติย่อมเกิดขึ้น เมื่อปีติเกิดขึ้นแล้ว สมาธิมันก็ตั้งมั่นแล้ว เมื่อสมาธิคำว่าตั้งมั่นแล้ว จิตมันบ่ได้หวั่นไหวไปทางใดบ่มีอารมณ์ความรู้สึกอันใด ที่เฮาบ่คิดไปหามันบ่ได้มันก็เป็นอุเบกขาเอง เนี่ยเฮ็ดไปจังซี่แหละในขณะใดที่เฮาอยู่ ในอาการปีติใดนั่นน่ะแค่นั้นแหละภพดับแล้ว เกิดบ่ได้ตรงนั้นน่ะ เนี่ยจังว่าที่นี่ในมือหนึ่งนี่ เว้าหน่อยโพดพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าว่าแค่รัดข้อมือเดียวเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานว่าซั่นมันก็น้อยโพด แค่รัดข้อมือเดียวหนึ่งหรือว่าแค่เหยียดแขนออกหรือคู่แขนเข้ามาแค่นี้มันก็น้อยโพดเว้ยก็หลายกว่านั้นเนี่ยก็เว้ยเนาะ เฮ็ดให้มันได้กว่านั้นแน่นะ <laughs> คนมันถือเอาละกูเอาซ้ำนี่ละพ่ออย่าลืมความสงบเย็นตัวนี้เกิดต้องมีอาการปีติเป็นเครื่องยืนยันเด้อ ถ้ามันบ่สงบจริงๆนะบ่เป็นอุเบกขาจริงๆปีติบ่เกิดนะ นี่แหละจังว่าบอกอานิสงส์การอุทิศบุญที่ตัวเองทำมาภิกษุสงฆ์มีหน้าที่อันหนึ่งก็คือว่าจะต้องส่งบุญที่เขาเจ้ามาร่วมบุญนำเด้บุญกุศลกรรมดีที่เขาเจ้าเฮ็ดมานะที่เขาเจ้าโมทนาร่วมกันกับพวกเฮามานี่ส่งให้เขาเจ้าเด้ อิหยังกระทางเถิดในขณะที่เฮาทรงฌานอยู่นั่นน่ะ อกุศลกรรมให้ผลเฮาบ่ได้เข้าใจว่าล่ะอกุศลกรรมให้ผลไม่ได้จิตเจตนาตัวอื่นก็บ่มีอีกวางจิตเป็นกลางแล้วตัดกรรมแล้วเด้นั่นจักว่าล่ะ ตัดกรรมนี่พวกเจ้าเข้าใจว่าจังใด นี่คือการตัดกรรมตัดอกุศลกรรมแล้ว ที่ว่างการจิตเป็นกลางนี่ แม้กระทั่งการ แผ่เมตตานี่ เว้าตามพุทธวจนะว่าแค่สูตรของหอมก็มีอานิสงส์ยิ่งมักยิ่งนักเฮาบ่แค่สูตรของหอมแล้วเฮาเฮ็ดบักโดนพุ่นแล้วนิ่งจิตจนว่านิ่งนิ่งจนว่าว่างพุ่นเด้ พุทธเจ้าก็เว้าน้อยอีกนั่นก็เลย น้อย คือว่าการทรงฌานแค่รัดข้อมือเดียวหรือเหยียดแขนออก หรือคู่แขนเข้าน้อยโพด ทั้งว่าโอ้ยมันน้อยปานนี่ว่าอีพ่อ <laughs> ที่นี่ การแผ่เมตตาเพียงแค่สูตรของหอมซั่น สูตรเดียวนึงนะโอ้ยมันก็น้อยโพดว่าท่านได้ฮอดใส่ดอกซ้ำนั่นเนาะ <laughs> แล้วจังว่าเอานานๆเฮาแผ่ออกความรู้สึก ที่มันอิ่มความรู้สึกที่มันปัสสัทธิที่มันเย็นอยู่ ในกายในนี่ในระหว่างกลางอกหรือขึ้นหัวเฮานี่เฮาดึงขึ้นมาไว้ระหว่างกลางหน้าผาก นะจนว่ามันว่างได้แล้วแผ่ออกไปมันสิมีอานิสงส์มากนะ ศัตรูคู่เวรภัยหยังก็แล้วแต่ อโหสิกรรมก็แล้วกันนะ ในขณะนั้นอกุศลกรรมให้ผลเฮาบ่ได้เริ่มจากการทรงฌานแล้วอุทิศบุญก็เป็นการผูกมิตรอุทิศบุญที่ตัวเองกระทำมา ทานเนี่ยหรือบุญกุศลกรรมดีนี่ ก็เป็นการผูกมิตรไป หรือว่าเป็นการขออโหสิกรรมไปในโตอยู่แล้วล่ะว่าเฮาเฮ็ดไผอยู่แล้วบ่ได้เจาะจงไผผูกมิตรอยู่แล้ว ต่อมาก็คือว่าเฮา ส่งบุญให้เขาเจ้าเด้จะเอาหยังเป็นเครื่องส่ง บางที่มันอาจสิบกพร่องเรื่องศีลในอดีตเรื่องที่คิดบ่ดีไว้ในอดีตอกุศลที่นี่เฮาแค่รู้ลมหายใจเข้าออกมานี่มันละอกุศลกรรมเก่าเลยเด้นั่น อกุศลให้ผลบ่ได้ในขณะนั้นบริสุทธิ์ เป็นอุเบกขาเด้มันจึงเป็นไปได้และเมื่อจิตเป็นอุเบกขาแล้วนี่ เฮาก็นึกน้อมเอา ผลทานของทุกคนที่ทานมากับเฮานี่ นึกน้อมเอาผลทานของเขาบุญกุศลกรรมดีของเขา ที่มีมาแล้วในอดีตเลยล่ะจนถึงปัจจุบันขณะนี้เนี่ยที่สุดณสถานที่แห่งนี้เนี่ยเราส่งอุทิศออกไปเรียกว่าส่งบุญให้พ่อให้แม่เขาเจ้า มารดาบิดาของท่านเนี่ยญาติของท่านเจ้ากรรมนายเวรของท่านแล้วก็ผูกมิตรให้เขาอีก ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เหล่าบรรดามี คือเฮาเอาของเขาที่เขามาถวายเฮาไว้นี่เฮาเอาของเขาไปแจกต่อ นั่นแหละเรียกว่าทั้งหลายหมู่เหล่าบรรดามีนั่นน่ะ เขาทานมา เป็นเงิน100จังซี่เฮาก็ไปปันเด็กน้อย10 บาทผู้ละ10ผู้ละ10ผู้ละ10หรือปันผู้เฒ่าก็แล้วแต่ปันผู้ละ10ผู้ละ10อันนี้แหละเรียกว่าเอาผลทานของเขากระจายออกไป เราพยายามอธิบายทุกคนเข้าใจ มีอานิสงส์มากอยู่แล้วล่ะแต่เฮาบ่อยากเว้า คือว่า ถ้ามันนั่น บ่ถึงพระนิพพานในขณะปัจจุบันนี้ มันก็เป็นของตกค้างที่มีหมู่พวกมิตรบริวารหลาย อันนี้บ่อยากเว้าไป เดี๋ยวคนมันสิเป็นบ้าหาเงินมาซื้อทบุญเนาะ <coughs> แล้วก็คำถามที่เกี่ยวกับ คนป่วย ควรปฏิบัติจังใด คนป่วยควรปฏิบัติแบบใดเฮาก็ใส่หลักโพชฌงค์เจ็ดอยู่แล้ว สำหรับคนป่วยเด้อ ที่ว่านะโพชฌงค์เจ็ด คือ ผู้ที่บ่ป่วยนั่นแหละเป็นลูกหรือว่าเป็นญาติหรือว่ามิตรสหายหยังก็แล้วแต่พยายามแนะนำการรู้ลมหายใจเข้าออกโดยอานาปานสติ ให้เป็นผู้มีสติรู้อยู่เจ้าบ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก คิดแล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้ ทุกๆคนเกิดมานี่บ่มีผู้ใดบ่ตายจักคนเด้ก็ว่าไป ทุกคนต้องตายเบิดนั่นแหละเศร้าอย่าไปคิดให้มันกังวลและเร่าร้อนนี่คือวิธีปลอบประโลมใจกัน เอาความตายมาเป็นเครื่องบอก เครื่องตายมาเป็นเครื่องนำ อธิบายว่า เฮาเกิดมานี่ก็เห็นคนตายมาหลายแล้วก็มีผู้ใดเอาหยังไปนำเด้เนาะเฮาสิคิดนำผู้นั้นเฮาสิคิดนำผู้นี้ แม่นเฮาสิฮักเขาเพียงใดก็ซ่างทุกคนก็ต้องตายจากกันอยู่ดีบ่ว่าลูกบ่ว่าผัวบ่ว่าเมียบ่ว่าสัตว์สิ่งของทรัพย์สมบัติเฮาต้องตายจากมันอยู่แล้ว บ่ต้องไปคิดหยังดอกถ้าคิดแล้วก็บ่เห็นว่ามันสิเศร้าห่วงเศร้าทุกข์เศร้ากังวลเศร้าเร่าร้อนอารมณ์คิดทั้งหลายที่เฮา คิดถึงสิ่งเหล่านี้นั่นน่ะ พระพุทธเจ้าว่ามันสิลงนรกเด้ว่าซั่น กลับเข้ามาสู่ลมหายใจเฮาซะก็ว่าไป ฝึกหัดสอนกันตัวเอาหายใจเข้านี่ ถ้ามัน หายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ว่าไป หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆฝึกกันไปประคองกันไป ประคองลมหายใจนั่นแหละ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็แนะนำตอนนี้จะมีอาการตัวนี้ตัวนี้เกิดขึ้นหรือยัง บางที่ก็ขนหัวลุกทั่วตัว ขนหัวลุกมั่ง ขนคิงลุกมั่งยังก็แล้วแต่เนี่ยก็ฝึกกัน สิ่งที่สังเกตได้ง่ายเฮาจึงพยายามที่จะให้เหลือบ ตาลงเบิ่งปลายจมูกแม้นอนอยู่กับสร้างนั่งแบบใดก็ตามทะนึงทะนิ่งได้เบิด ให้อาการปิติตัวนี้มาเกิดขึ้นอยู่ระหว่างจุดอุณาโลมเด้อเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละบ่จะไปคิดมากนี่ก็เฮ็ดไปเนี่ย ในขณะที่เฮามีสติรู้อยู่กับลมหายใจอาการปิติเกิดปัสสัทธิก็เกิดแต่เด้ ปัสสัทธิคือความสงบเย็นใจนี่เรียกว่าบุญใหญ่มันร่วมโตว่าแห้งแล้วล่ะมันเกิดขึ้นอยู่ตัวนี้สมาธิจิตก็ตั้งมั่นบ่หวั่นไหวแล้วก็เป็นอุเบกขาเอง หากในขณะเขาตายในขณะนั้นใจขาดตายในขณะนั้น แม้นบ่ได้พระอรหันต์หรือนิพพานในขณะปัจจุบันในขณะนั้น คือว่าขณะนั้นคือขณะยังหายใจแวบๆอยู่นั่นแหม แม้นจิตสุดท้ายที่แตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วนี่เขาพึงได้เข้าสู่อนาคามีเด้พวกเจ้าเอ๋ยแค่รู้ลมหายใจเขาออกตายนี่แหม เป็นผู้บ่กลับมาเกิดเด้ บ่ได้กลับมาอีกแค่นี้นึงเด้บ่ได้ยากเด้เฮ็ดจังไดมันก็ตายอยู่แล้วนะ แนะนำแบบนั้นเอา <coughs> แต่ว่าก็บ่แม่นเข้มข้นอยู่แต่จุดเดียวคือว่าการรู้อานาปานสติอย่างเดียวเด้ บ่แม่นการอันอย่างเดียวบางมันก็หลายมืออยู่สุวรรณสิตายเนาะ หรือว่าตายปึ๊บเลยมันก็ดีคือกันนี่แหละ แต่ว่าหลายมืออยู่นี่บางที่เฮาก็อ่านหนังสือธรรมะให้ฟังอย่างเช่นว่า อริยสัจสี่เนี่ย อริยสัจสี่ อ่านให้ฟังโดย เป็นภาษาเจ้าของเองนะภาษาไทยเฮานี่แหละ ผู้ใดที่มีเนื้อยะแปลให้เขาเข้าใจฟังโดยละเอียดนะโดยลึกซึ้งจังซี่เขาสิน้อมจิตฟังไปโดยทุกข์เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกข์เพราะว่าเฮามายึดกายเนาะทุกข์เพราะว่าเฮาอยากเนาะนี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนาะนี่อธิบายไปอธิบายไปแม้นพระสูตรนี้จบไปแล้วก็อธิบายพระสูตรอนัตตาบัดนี้อนัตตลักขณสูตรทุกคนทุกอย่างเกิดมาดับเบิดนั่นแหละจะไปคิดมากเด้ออธิบายไป อธิบายไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจและอธิตปริยายสูตรพวกเฮาเนี่ยพากันทุกข์กันยาก เพราะว่าหยังความปรารถนาต่างๆนานาเห็นให้เฮาฮ้อนเนาะ ฮ้อนเพราะว่าตาเห็นอยากได้อย่างนั้นอยากได้นี่หูได้ยินเสียงเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เร่าร้อนกังวลล้วนแล้วถ้าเป็นเหตุทุกข์เนาะก็ว่าไป ถ้าผู้ใดมีความแยบคาย รู้แจ้งแท่งตลอดถึงปฏิจจสมุปบาท ให้อธิบายปฏิจจสมุปบาทเลยอวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารอวิชชาคืออันนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้สังขารคืออันนี้คือความคิดของเฮาเองเด้อความคิดทั้งดีเป็นปุญญาภิสังขารความคิดทั้งเลวเป็นอปุญญาภิสังขารทั้งสองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเข้าใจผิดคิดว่าเบิดนี่แหละนี่เรียกว่าเนยชาภิสังขารบางคนก็มีความคิดว่าไปเกิดในอรูปภพเป็นนิพพานแล้วอันนี้ก็เขาคิดว่าสังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณนามรูปไหลไปเรื่อยอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติก็ว่าไป ที่นี่บ่ต้องคิดหยังมากนี่คือบทปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายทุกข์อันนี้สายทุกข์เหตุและปัจจัยทั้งหลายให้สัตว์ทั้งหลายเกิดเพราะว่าความบ่รู้ของเฮาเนาะบัดนี้เฮามารู้อริยสัจสี่แล้วนี่เนี่ยอริยสัจสี่ก็รู้แล้ว อนัตตลกนสูตรเนี่ยเฮาก็อธิบายเป็นลำดับลำดับของมันแล้วนะ แล้ว อธิตปริยายสูตรก็รู้แล้วเนี่ยอธิบายเรื่องสาเหตุหรือปัจจัยของความเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลายเร่าร้อนทุกข์กังวลแบบนี้เนาะแล้วเฮามาอธิบายเรื่องสายดับบัดนี้ อวิชชายตเววะอเสสะวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโธบัดนี้เฮาก็อธิบายเป็นภาคภาษาไทยตามที่เฮาเข้าใจนั่นแหละภาษาตะของเองนี่แหละนี่ นี่เห็นบ่เพิ่นมาร่วมให้เฮาแล้วถ้าเฮามีสติรู้อยู่แค่กับลมหายใจนี่ราคะทั้งหลายมันดับไปเลยเด้เนี่ย ตาก็บ่ร้อนหูก็บ่ร้อนรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์บ่เกิดเด้เนี่ยก็มาอยู่นี่นี่เอง พุทธเจ้าว่าเนี่ยถ้าเฮารู้อยู่กับลมหายใจในขณะนี้ บางที่อาจจะได้อรหันตผลในขณะนี้เลยเด้ถ้าบ่ได้อรหัตผลนี่ มันตายไปในศาสนาคำว่าภพหน้าหรือศาสนาเป็นสิอาจจะเป็นถึงอนาคามีเด้ คำว่าขณะนี้คือขณะนี้คือขณะที่ยังบ่ทันตายนี่ลมหายใจนี่เด้ ยังแวบๆอยู่นี่เด้ ได้อรหันตผลในปัจจุบันขณะ แม้นถ้าหากว่าไม่ได้อรหันตผลในปัจจุบันขณะเขาพึงเข้าสู่อนาคามีแน่มันเป็นสั้น นี่แหละจังว่าอธิบายแบบนี้นี่สำหรับคนป่วยเด้อผู้บ่ป่วยก็เฮ็ดได้หรือถ้าป่วยก่อนบ่จังสิเฮ็ดคือว่าเฮ็ดมันลึงไว้โลด ยายนี่ คล่องแน่จังน้อยแล้ววะ
ก็แม่ดอกค่ะ
ย่าง
เจริญใจพร้อมค่ะ
โอ้โหโธ่มันสิคุยกันเนาะบาดนี้คนสิด่าคนซะเนาะ
มีคน ค่ะ ใจจังนิดเลยค่ะ
<laughs> โอ้ นั่นแหละมันสุดใจ
ภูมิใจอย่างหนักเลย
นั่นแหละบ่ว่ายืนเวินนั่งนอนย่างไปย่างมาพักกันทรงเด้อ ทรงฌานนี่แหละ มันเฮ็ดได้ทุกอิริยาบถอยู่แล้วเนี่ยฝึกง่ายๆง่ายๆสมมุติว่าเจ้าย่างจับลมหายใจไปอยู่เรื่อยๆอาการปีติเกิดไปสะดุดอันหญ้าหัวฟาดพื้นตายซ้ำไปอนาคามียังต่ำจากบ่ล่ะ เห็นแล้วมันก็ตายอยู่แล้วแม่เนาะ ก็จังซั่นแล้ว เอาละพอ โอ้ เอา ออกซะตัดที่ เนี่ยว่ะ มันเป็นหยังมันคือมีปัญหา
ลืมเปิดไมค์ตัวนึงค่ะ
นะ
ไมค์อีกตัวนึงไม่ได้เปิดค่ะ มันก็เลยไม่ได้ยิน ก็เลยใช้ไมค์นี้สำรองเมื่อกี้ค่ะ
มันดังทั้งสองบ่
ดังค่ะ แต่ว่า ไมค์ตัวที่ลืมเปิดอ่ะ ก็ดังเหมือนกัน แต่ดังไม่เท่าไหร่
สายนี้ สมัยใหม่มันบ่ได้เรื่องละ ฟาดแม่งจริง
ก็เลยไม่กล้าไป <laughs> ก็เลยใช้ไมค์สำรองค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
โอ้ ธุ
สัมพุทโธภะคะวา